สิบประเทศบลูนนครหลวงบันดาเซลีเบกาวันกอตังเมอคิสกลัดซิเปนมีพื้นทีหนึ่งร้อยกิโลตเปนมีประชากรอาศัยอยู่หนึ่งแสนสี่มืนคน เประเทศลาวนาครหลวงเวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์กลายเป็นนครหลวงของอาณาจักรลาวลานสางในปีค้1563โดยแม่นพระเจ้าสยเศเซธาชิราชเป็นผู้สถาปนานซึ่ง ได้ย้ายนครหลวงจากหลวงพระบางมาก่อตั้งที่เมืองเวียงจันทร์เพื่อเรียกเลี่ยงการหุกหารของพระเจ้าบุเรงนองแห่งอาณาจักรหงสาวดีนครหลวงเวียงจันทร์มีเนื้อที่3,900ารกิโลตมตรมีประชากรอาศัยอยู่948,000 4 7 7คน 8. ประเทศเมียนมานาครหลวงเนปิดอรนอนเนป็ปนนครหลวงแห่งใหม่ของประเทศเมียนมาซึ่งย้ายมาจากนาครหลวงย่างกุ้งในปีคศ2008 มีเนื้อที่7 0 0 4กิโลตเมตรมีประชากรอาศัยอยู่1ล้าน1แส6หมื่คน 7. ประเทศฟิลิปปินส์นครหลวงมะนิลานาครหลวงมะนิลาก็ตั้งในปีคศอ 1517ตั 1> 1, ้งอยูกก่เกาะลูซอนมีเนื้อที่38.55กิโลตเมตรมีประชากรอาศัยอยู่เฉพาะเขตเนื้อที่ของนครหลวง1 6 5 2 1 7 1คน ประเทศมาเลเซียนครหลวงกุลาลัมเปอร์นครหลวงกุลาลัมเปอร์ก่อตั้งในปีคศ1850มีเนื้อที243กิโลตเมตรมีประชากรอศาศัยอยู่เฉพาะเขตเนื้อทีของนครหลวงแมน1.7แสน แป0 0มื ,500 คนหประเทศกัมพูชานครหลวงพนมเปียนนครหลวงพนมเปียนตั้งอยู่แคมฟังเมียนำของก็ตั้งในปีคศ1370สมมีเนื้อที่ 678กิโลตเมตรมีประชากรอาศัยอยู่สอล้านสามแสนห7คนสประเทศสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่บอมีนครหลวงเนื่องจากเป็นเกาะดอดมีเนื้อที่ 710กิโลเมตรจึงบริหารประเทศทั้งหมดเป็นรัฐเดียวมีประชากรอาศัยอยู่หาล0านจสคน 3. ประเทศเวียดนามนครหลวงฮานอย ก่อตั้งในปีคศ1 1 0เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรไดเวียดก่อนที่จะใส่เมืองเวเป็นนครหลวงในส่วงลาสวงเงียนและกลับมาใส่นครหลวงฮานอยอีกข้างในสมัยเป็นอนาณาธคมของฝรัง่งในปีคศ1887 มีเนื้อที่3,344กิโลตรเมตรมีประชากรอ,อาศัยอยู่7,587,800คนสอประเทศไทยนครหลวงบางกอกหรือกรุงเท ก่อตั้งในระหว่างศตรวรรษที่15มีเนื้อที1,568กิโลเมตรมีประชากรอศาศัยอยู่10,629,911คนหนึ่ง ประเทศอินโดนีเซียนครหลวงจาการตาตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสวาก็ตั้งในปีคศ397มีเนื้อที่661กิโลเมตรมีประชากรอาศัยอยู่10,874,000 ร้อยแปดคน